ร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆ เริ่มต้นแค่ สิบ บาท มีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ได้แบบสะดวกสุดๆ แค่พิมพ์ชื่อในเกม หรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆ หาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบ ปลอดภัย ส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับมากับ map Arcane Piece อีกแล้วนะครับผม หลายวันที่ผ่านมานะครับ มีทั้งชาวต่างชาติและก็คนไทยนะครับบอกว่าให้ผมเนี่ยลองกลับมาเล่นแบบนี้หน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอัปเดตอาร์นอตเข้ามานะครับ oh my god จอมมารอาร์นอตเข้ามาใน map นี้นะครับ มาดูกันนะฮะว่า skill หรือว่าเอฟเฟกเนี่ยมันจะเท่แล้วก็สวยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะเติมนะครับ เนื่องจากผมเพิ่งมาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปดูวิธีในการทำมานะครับ นี่ครับอาร์นอตก็อยู่ในราคาทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับ รู้สึกว่ามันจะลดราคาอยู่ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยกดซื้อไว้ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอสัก เก้าสิบเก้า ไลค์ละกันนะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีเป็นในเรื่องของฮาคิเกราะเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าเราสามารถเติมได้ด้วยนะ เจ็ดสิบสี่ Robux นะครับ จัดเลยครับผม ซึ่งผมก็จะมาฟาร์มนะครับจนเวลตันเลย จริงๆอ่ะกะว่าจะรีเลเวลแหละตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจน สองแสนห้าหมื่น แต่ว่ากลัวมันจะนานนะครับ โอเคไหนวะ เอาหาย อันนี้ผมไปสุ่ม passive มานะครับอารีตัวก่อนครับ เผื่อของยังไม่เข้า มายัง นี่ครับฮาคิเกาะติดตั้งได้เลยในอาร์นอสผมมาอ๋อนี่ไงอาร์นอสติดตั้งเลยครับไหนลองใช้ผล dark บ้างนะครับ มันจะดีหรือเปล่าไหนลองผล dark ก่อนดิ skill เอ่อ เอ่อ <laughs> โอเคครับพอนะครับ เรากลับไปใช้ผลแสงดีกว่านะฮะคิเกาะใช้ไงฮาคิเกาะนะครับจะบวก damage ด้วยนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ กดยังไง กด J อ๋อ นี่ไงฮาคิเกราะ และนี่ครับก็คือดาบอาร์นอสนะครับ เดี๋ยวลองนะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่า ขอลอง damage หน่อยดิ มา เอ็ม วัน ใส่มอนเลยครับ ปึ๊บ โอ้ เป็นงี้เหรอ เอ็ม วัน โอ้ skill กว้างดีนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ มันก็ทำมา skill กว้างคล้ายๆกับของ Blox Fruits เลยนะครับ ของ Blox Fruits ก็กว้างเหมือนกัน มาในเกมนี้ก็กว้างเว้ย โอ้ damage อะไรเนี่ยเจ็ดแสนต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง ผม restart ก่อนมา เอาแบบตันเลยนะครับ ปึ๊บ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน ก็ถือว่าโอเคนะเว้ย ถือว่าแรงเลยแหละนะครับ แล้วก็ระยะนะฮะค่อนข้างไกล กว้างมาก แล้วก็ตัวนี้ครับมีทั้งหมดสี่ skill นะครับผม โอเค skill Z อ่า คืออะไรเอ่ย คือการปาดคลื่นดาบใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูแบบใกล้ๆนะครับ ชัดๆ นี่ครับเป็นการปาดคลื่นดาบออกไปนะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ยแต่เอฟเฟกต์มันดูแบบมินิมอลดีนะครับ ผมชอบว่ะ ต่อไปครับ skill X อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือหัวใจเต้น โอเค นี่ครับประมาณนี้เลย โอ้แล้ว damage นี่แม่ง oh my god สิบเจ็ดล้านเดี๋ยวลอง Z ใหม่นะครับ Z เท่าไหร่อ๋อลืมดู Z สิบหกล้าน โอ้โหปาดทีละสิบหกล้าน โอ้โหโคตรเวอร์ โคตรเวอร์ skill C ครับ ต่อมา เฮ้ย ท่านี้ไม่เคยเห็น เป็นการยิง beam ออกไปนะครับ สร้างเวทออกมานะครับ แล้วก็ยิงออกไปด้านหน้า อย่างเท่เลยเดี๋ยวลองใหม่ดิ damage ก็แรงนะครับ ยี่สิบกว่าล้านนะเมื่อกี้ อีกรอบครับ นี่ครับ ไล่เวทออกไปแล้วก็ยิงออกไปครับ damage ยี่สิบสามล้าน ต่อไปครับ skill V โอ้เป็นแอนิเมชันเหรอ เป็น cutscene นะครับ เอาลอยขึ้นไป แล้วก็ปาดทีหนึ่งอ๋อเป็นท่าโยนอันนี้ครับบอลเกงกี โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว damage เดี๋ยวเดี๋ยว damage เกือบร้อยล้านครับเจ็ดสิบล้านโอเคนี่ก็คือท่าทั้งหมดนะครับที่มีตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มที่ไหนเอ่ยมีเกาะใหม่เข้ามาหรือเปล่ารู้สึกจะมีเกาะปราสาทเพิ่มขึ้นมาโอ้มีเกาะกะโหลกนะครับโอเคเดี๋ยวเราแวะไปที่นี่ก่อนที่นี่น่าจะมีอานอสเกิดผมคิดว่านะเอ้ยเหมือนจะใช่นะครับ set spawn ก่อนเลยเกมเขามีระบบการ warp นี่หว่าเราสามารถ warp ได้เลยนะครับแล้วก็เกาะนี้มีมอนให้เราตีด้วย Demon Knight อัศวินปีศาจไหนลองดิ โอ้โหเอวันผมแม่งโคตรแรงโอ้มอนถึกมาก ถึกมาก เอาไปกิน โอเคไม่แน่ใจว่ามอน drop อะไรหรือเปล่านะครับโอ้แต่ว่าเลือดสองร้อยล้านก็ไม่ได้เยอะมากนี่เอาท่านี้ไปกินเลย โดนเข้าไป เจ็ดสิบล้านนะครับท่านี้ถ้าโดนเต็มๆ โดนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ไม่โดนด้วยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่นึกว่าไม่โดนนะครับ โดนพวกลูกกระจอกหรือเปล่าวะจะบอกไม่โดนบอสอ๋อโดนบอสอยู่โอเค นี่ครับหัวใจเต้นตึกตักไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเราสามารถตายแล้วเกิดใหม่ได้ อืมโดนเข้าไปเอาละเลือดเหลือเก้าสิบเก้าล้านนะครับจิ๊บจิ๊บ เอาไปลูกหนึ่ง อ๋อมันจะ drop ของตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งการทำอานอสน่าจะตีอานอสไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าของจะครบแหละผมคิดว่านะคงไม่มีอะไรยากกว่านี้หรอกคือเกมเนี้ยการหาของมันค่อนข้างง่ายนะครับมันไม่ได้แบบซับซ้อนนะครับแต่ว่า rate drop เนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยไม่ drop เลยจุด craft อานอสอยู่ที่เกาะนี้ใช่ไหมตรงนี้เลยนะครับเราต้องใช้ของตามนี้เลยนะครับ Dungeon Coin นะครับซึ่ง Dungeon Coin ก็สามารถหาได้จากการลงดันเลยครับ Ancient Ring แหวนเก่านะครับแหวนโบราณทั้งหมดเก้าชิ้น Crimson Eye นะครับตาสีแดงทั้งหมดหกอันนะครับ Destruction Frame นะครับทั้งหมดสามอัน Demon King หนึ่งอันนะครับแล้วก็ Demon King Passive อีกหนึ่งอันซึ่งของทั้งหมดนะครับหาได้จากบอสนะฮะแต่ว่า Passive เราต้องไปสุ่มนะครับนี่ครับเป็นเกาะตรงนู้นเลยมาที่มันจะเป็นเมืองเยอะๆนะครับก็สามารถสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเกาะดูนะครับว่ามีอะไรให้เราฟาร์มบ้างเดี๋ยวไปที่เกาะนี้ก่อนเลยนะครับเกาะกะโหลกผมสงสัยมากมีตัวอะไรมีไคโดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นี่มันเกาะของอันนี้นี่หว่า Black Clover ใช่ปะคุ้นๆอยู่นี่ไงดาบของแอสตาใช่หรือเปล่าไม่รู้ฮะมั่วต้องขออภัยนะครับเราก็น่าจะต้องตีบอสแอสตานะครับแล้วก็หาของตามนี้นะครับไป craft นะฮะเดี๋ยวลองตีดูนะครับเผื่อ drop มาบินเลยครับ อยากลองไหมล่ะน้อง บึ้มเข้าไปโอ้ นี่ครับมาดิครับมาดิครับไม่ได้กลัวครับ ค่อนข้างตึงเลยนะครับเราตอนนี้ ไม่ตึงได้ไงของเต็มตัว โอเคอุ้ย drop อะไรมา Thorn Shirt คืออะไรเป็นเสื้อทอนออ Thorn Shirt ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ใส่ได้หรือเปล่าตัวนี้ผมต้องฟาร์มถึงเลเวล สองแสนห้าหมื่น นะครับแต่ก็น่าจะไวแหละไม่แน่ใจว่าแอสตาครับตรงไหนนะครับอาจจะอยู่ในบ้านโอ้อยู่ข้างบนนี่ครับใช้ของประมาณนี้เลยซึ่งก็หาได้จากบอสนะครับเหมือนอานอสจะเกิดอีกแล้วนะครับผมอุ้ยเกิดไวนะห้านาทีนะครับ น่าจะตัวละห้านาทีเว้ยการเกิดในเกมนี้เดี๋ยวเราแวะไปตีอานอสอีกนะครับมาครับ skill V เลย โดนเข้าไป ก้อนโคตรใหญ่อะมันคืออุกกาบาตใช่ไหมมันไม่ใช่บอลเกงกี่ใช่ไหม อืมแต่ว่า damage โคตรแรงอะนี่ไง ผมไม่ยอมตายหรอกเออ โอ้ save ผิดเกาะด้วยพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว นี่ตายแน่นอนครับไม่ตายก็ไม่รู้ละ มันยังรอดอีกเหรอ drop ของไหม เอ้ยมันจะ drop ของมานะครับของที่เอาไว้สุ่ม passive เนี่ยเราสามารถหาได้จากพวกบอสเลยนะครับ เอาเลเวลก่อนตีทิ้งไว้ก่อน มาดิ พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว บึ้ม หน้าหันเลยผมบอกเลยหน้าโยกอะ โอเคเดี๋ยวผมแวะไปสุ่มเออเขาเรียกว่านี่ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องการ passive แบบ Demon King อ่ะนี่ครับมาที่นี่ฮะแล้วก็มาสุ่มจากไอตัวนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนี่ไง นี่ไงเราสามารถซื้อได้เหรอซื้อได้ Robux หนึ่งร้อยอันแบบสี่เก้าเก้าเลยนะครับแม่งราคาสร้างบ้านสร้างเรือนเลยอ่ะเรามีอยู่สาม spin ครับกดสุ่มไปเลย ได้อะไรเดี๋ยว Dormant เอ้ยอะไรอ่ะเป็นของ common กากๆเลยครับโอเคช่างมันผมอยากไปลงดัน Solo Leveling นะครับมีดันอื่นให้ผมลงปะเนี่ยสามารถมาสุ่มกาชาได้ตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้ Dungeon Coin นะครับผมมีอยู่ สามหมื่น ในสุ่มเล่นๆดิอุ้ยได้ของอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะเหมือนจะได้ passive sprint มานะครับขอกลับมาสุ่มอีกดิรู้สึกอานอสจะเกิดอีกแล้วนะครับมาสุ่มนะครับมีแปด spin Awaken Six Eye โอ้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะใส่ Six Eye แล้วกันนะครับคูณ damage หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแล้วก็เลือดอีก หนึ่งจุดหก ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีอานอสนะครับแล้วก็ฟาร์มเลเวลกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็อีกแค่หมื่นเดียวมาโอ้ยเปิดก่อนเลยอ๋อ มา damage ต้องหนักมากแน่ๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่น่าจะถึงร้อยล้านนะครับ อันนี้น่าจะโดนตัวอื่นด้วยนะครับ damage แม่งสองร้อยล้าน ชิวจัดครับมาดูว่าผมจะ drop อะไรหรือเปล่า โอเคโคตรเกลือเลยครับพี่เลเวลจะตันแล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่พันนะครับจริงๆปล่อยทิ้งไว้เลยก็ได้นะไม่ต้องฟาร์มแล้วเนี่ย ฟันชึบโอ้ยแรงมากโอเคเดี๋ยวเราได้กลับไป test damage ที่เกาะแรกนะครับเดี๋ยวผมขอลองใช้เครื่อง warp หน่อยดิโอ้เราสามารถกดแล้วก็เลือกได้เลยนี่หว่า warp เกาะแรกครับเดี๋ยวมา test damage กันนะครับผมรอแบบ เอ็ม วัน นะครับ เอ็ม วัน เดี๋ยวนะทำไมหกแสน ทำไมลดลงวะตอนแรกแปดแสนไม่ใช่หรอไหนลองดิท่านี้ เฮ้ย damage มันลดลงนะครับเลเวลผม max เรียบร้อยเลยครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมสำหรับเลเวลก็ประมาณนี้เลย แต่ผมงงมากทำไม damage ผมมันลดวะ ฟึบ เดี๋ยวลองท่านี้ดูนะครับท่า V ปกติมันเจ็ดสิบล้านนะครับไม่รู้รอบนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ มันจะน้อยลงปะ โยนเลย ถึงไหมเจ็ดสิบล้าน เฮ้ยขี้โม้ damage หายเกิดอะไรขึ้นวะโอเคช่างมันละกันนะครับมาไปตีอานอสอีกตัวหนึ่งดิสวัสดีครับอานอสเอาไปกิน ขอของดีๆหน่อยดี drop อะไรก็ได้ของดีๆอ่ะ มี accessory ด้วยนะครับ เป็น Demon Wing นะครับ ซึ่งผมอยากได้อยู่นะเว้ย ของแต่งอะไรพวกเนี้ยยังไม่เคยได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยจริงๆนะผมรู้สึก damage ผมมันลดลงเว้ย ตายไหมครับ ตายไหม เหมือนจะตายนะครับ หรือเปล่า โอ้ไม่ตายเหลือนิดนึง drop ของ drop passive sprint อีกละ โอ้จบละ เกลือมาก โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ กับการเล่น อาร์นอสนะครับจนเลเวลตัน ซึ่งเราเล่นต่อจากเดิมนะครับ ไม่ได้เล่นแบบตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะ เนื่องจากเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับ เราเล่นกันมาหลาย part แล้วนะครับ เพราะงั้นต่อเนื่องน่าจะดีกว่า โอเควันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม